หมดอนาคตแน่ คุณชายอดิศักดิ์ สาแก่ใจฉันจริงๆเลย
โฉมฉาย นี่มันอะไร
ก็เห็นอยู่แล้วไม่เห็นต้องอธิบาย
ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงฉกฉวยเอามาเอง
ทับทิมประจำตระกูลเป็นของสะใภ้ใหญ่ ฉันแต่งกับลูกชายคนรอง ถ้าไม่ทำแบบนี้ ชาตินี้ก็ไม่มีวันได้เป็นเจ้าของ
แต่ไม่ใช่ขโมยมาถ้าท่านพ่อรู้
ก็ไปฟ้องท่านสิ ฉันจะคอยดูว่าท่านจะเชื่อไหมว่าฉันเป็นคนทำคนเดียว นอนห้องเดียวกัน มีเหรอที่คุณจะไม่รู้เรื่องอะ นี่ คุณน่ะเป็นรองเขา เขาไม่นับคุณเป็นผู้สืบสกุลด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าพี่ชายคุณกลับมาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณจะได้เนี่ย คุณก็จะไม่ได้ไง รับได้เหรอ ยอมรับมาเหอะ ว่าคุณน่ะ อิจฉาพี่ชายตัวเอง
ฉันไม่เคยอิจฉา
อิจฉา
ไม่ได้อิจฉาฉันแค่เกลียดมัน แค่เกิดก่อนเนี่ย ทำไมถึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างแตกต่างกันละฟ้ากับเหว
ก็นั่นไง แล้วถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยไม่ทำอะไรเนี่ย คุณจะมีปัญญาทำเพื่อเราไหม คุณก็มีแต่ได้เกิดเป็นรองรองรองเงี้ย
แต่ไม่ใช่แบบขโมยของแบบนี้ ท่านพ่อ
จะกอดเธอเอาไว้ และจะยื้อเอาไว้ ไม่ว่าต่อไปจะร้ายหรือดี วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เรายังคงมีกัน ถ้าหากในบางครั้ง สิ่งที่ฉันคาดหวัง อาจดูเหมือนทำร้ายหัวใจเธอ ฉันขอโทษ